กลับมาอีกแล้วกับ Mr.Beast นะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Stumble Guys กับ Mr.Beast อีกรอบนะทุกคน นะก็ สำหรับวันนี้มันมีอีเวนต์ใหม่ อีกแล้วนะ ไม่ใช่อันนี้นะทุกคน นี่อีเวนต์ Beast Island เป็นอีเวนต์ใหม่ที่ไม่ใช่อันเดิมนะ คงจำได้ใช่ไหมคลิปเก่านะแต่พูดถึงคลิปเก่าก็ขอบคุณนะฮะตอนนี้ก็พันกว่า sub ไอ้พันกว่า sub ว่าพันกว่าวิวแล้วก็ ขอบคุณมากนะคนก็1,000วิวภายในไม่ถึง3วันที่ผมค่อนข้างภูมิใจมากเลยนะ ก็ขอบคุณนะตรงนี้นะทุกคนคือหลังจากที่ผม ลงคลิป Mr.Beast ไปผมก็มีไปอัดเกม Roblox มาแต่ว่า มันคุณภาพคลิปค่อนข้างแย่พอสมควรนะอัดหลายคลิปแล้วก็ต้องลบหลายคลิปมากสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจฮะก็ง่ายๆฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม ติ๊กกระดิ่งด้วยเพราะว่าเวลาผมลงคลิปส้นตีนอะไรอีกก็ ขึ้นเตือนนะทุกคน พูดมาเยอะพอแล้วทุกคน ขออนุญาตกดเริ่มเล่นเลยแล้วกัน กระตุกกระตุกกระตุก <laughs> เฮ้ย โอเคทุกคน ไป อันนี้ไม่มีจำกัดเวลาเหมือนอันที่แล้วนะจำกัดแค่จำนวนคน16คนที่ผ่านเท่านั้น ไปเลย อึสอึส เออ วู้ อืม วู้ เราไปเลยไป ปึ๊บ หือ ฮึบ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  โอ้ยแย่แล้วทุกคนเราช้ามาก อู้ หือเฮ้อโอเคเกิดตรงนี้ดีดีดีเฮ้ย3คน เอาแล้ว3คน5คน โอ้ย โอ้ยโว้ยโว้ยโว้ยปึ๊บ ดี จริงๆเราเข้าตรงนี้ก็ได้นะ แย่ละเราว่าเราไม่ได้แล้วแหละทุน มาทางนี้ เพราะว่ามันน่าจะ แพ้ อึ๊บ โอ้ตรงนี้ อึ๊บ ไปเลย โอเค อย่าโดนสีแดงทุกคนเพราะมันจะ เด้ง ไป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  ผมว่าอันนี้น่าจะง่ายกว่าคลิปที่แล้วนะ มั้ง เคเคเค ว้าวโอเคค่อยๆไป โอ้โห นั่นหมายความว่า โอ้ย เออ เออได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมีสิทธิ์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 มีเสียง เฮ้อ มาแล้ว ยิ้ม เรียบร้อย เฮ้ยคลิปนี้อาจจะไวกว่าคลิปที่แล้วนะเอาจริงพูดตามตรง โอ้ยแหลกโอเคดี ตาต่อไปเท่าที่ผมเดาจะเป็นด่านทั่วไป ก็เหี้ยและ โอ้โห โอ้โห no Holy shit fuck ฮึบ ฮึโอเค เราจะค่อยๆไป ฮึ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  เออ ชึบชึบ โอเคชิดขอบไว้อุ้ย อุ้ยขอบคุณที่เป็นบอลเด้ง ไม่เอาบอลโลกได้ปะ โอ้ย เราพอจะมีประสบการณ์กับคลิปที่แล้วมาแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว อึ๊บ ไม่ หมดเวลาแล้วทุกคน ไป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  เฮ้อ โอเค เจอจุดตัดพอดี โอ้โหอีกนิดเดียวเอง เฮ้ย เฮ้ยยังพอมีเวลาอยู่ พอมีเวลาอยู่ ฮึ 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 ฮึได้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  เดี๋ยวแค่ตรงนี้แหละเวลาก็จะหมดแล้ว ฮึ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  โอ้เวลาใกล้หมดพอดี แข่งกัน4 คนแน่นอน ผมว่างั้นนะ โอ้ไม่4 คนจริงด้วยเว้ย มาดูกันว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไร เฮ้อ แคปแลนคิง What the fuck โว้ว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  เราไปฝั่งนี้เราไปฝั่งนี้ อันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน เพราะว่า เฮ้ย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  โอ้ยอย่าละอย่าละ เฮ้ยขึ้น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 เฮ้ยเกือบ อย่าละอย่าละ เฮ้ยปูเฮีย โอเคโอเคโอเค ชึบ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  ไปไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเกือบ เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ปะวะ อะ เฮ้ย ไวว่ะ เฮ้ยอย่าเกมเร็ว เร็วกว่าคลิปที่แล้ว โอ้ว้าว กำลังโหลด โอ้ ยอดเกม โอเคก็ผ่านมาแล้วนะสำหรับอีเวนต์ Mr.Beast แต่เดี๋ยวค่อยไปดูอีเวนต์อื่นนะ ขออนุญาตมารับของก่อนแล้วกัน โอเคเล่น2เกม เฮ้ย โอเค ได้ของรางวัล Mr.Beast มีอะไรอีกไหมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน ไม่ค่อยน่าจะมีอะไร เติม170ค่อยเล่นแล้วกัน รับรางวัล โอเค ขอบคุณ ไหนลองดูหน่อยซิ เราสามารถสุ่ม ตู้จะไม่ได้หรือเปล่า อยู่ไหนนะ ตู้สกิน ฮัลโหล อันนี้กรงล้อพิเศษเหรอ อันนี้น่าสนใจ แต่เราไม่มีตังค์ ไม่มีเหรียญ โอเค เรามีโทเค็นแค่15อันนะ งั้นเราสายฟรีเราจะ ดูโฆษณา
A few minutes later.
โอเค รอสักครู่ เอาละ เรามาสุ่มว่าเราจะได้เหรียญจะไม่เท่าไหร่กัน อันจริงมันคือโทเค็นอะ เฮ้ย โอ้5อัน โอ้เย่ ก็ยังไม่พอสมีเดียทุกคน งั้นเอาเป็นว่า อ๋อ ลืมบอกไป อีเวนต์นี้อยู่อีกประมาณ งั้นตีสัก5วันกลมๆเลยแล้วกันทุกคน นะ ส่วนอีเวนต์ฮาโลวีนก็ นั่นแหละ เฮ้ย มีรับรางวัล เว้ย ลืมรับได้ไง รับรางวัลเซ่เฮ้ยน่าจะพอเปิดอยู่นะทุกคน น่าจะพอเปิดเอ้ยพอ แต่ งั้นเราไป สักอย่างดิงั้นเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันทุกคน คนนั้นเขาน่าจะเซียนนั่นเขาน่าจะเซียน เชี่ย เอ้า มีคนไปถึงก่อน นิดเดียวเอง โอ้ไม่เป็นไรรอบนี้แค่เสพบรรยากาศเฉยๆทุกคน โอเคมี65อัน ขาดอีก5อันมาเราลองดูโฆษณาเผื่อจะได้ เอาเป็นว่าถ้าผมได้คอมใหม่เมื่อไหร่ผมอาจจะเล่นเกนชินหรืออาจจะไม่เล่นก็ได้นะ พูดถึงคอมยิ่ง เหนื่อยใจวะ ดูดิได้อะไรได้เท่าไหร่ มา สาธุได้สัก50โอ้จำนวนนี้จำนวนทั้งหมดนี้ไม่แย่ ขอบคุณครับ มาก่อนจะปิดคลิปฮะผมจะมาสุ่มวงล้อ Mr.Beast นะ สัก โอเค ได้ละ มา คือมันไม่ออกตรงๆอยู่แล้วมันจะเป็นชิ้นส่วนนะทุกคน มาเปิดทีเดียว2อันเลย เอ้ย นี่แหละ skin ที่ผมอยากได้ ขอสีทองนะ โอ้ย อันนี้ไม่แย่ ถ้าได้ก็ดี โอเคก็ ทิ้งไว้หน้านี้เลยละกันก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เกมนี้นะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ ถ้าใครอยากจะให้กำลังใจผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งให้กับ ช่องผมด้วยแล้วกันนะ แล้วก็การกดกระดิ่งนี่คือเวลาผมลงคลิปส้นตีนใหม่ๆนี่คือ มันจะแจ้งเตือนให้คุณเลยนะ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปส้นตีนอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนโอเคบ๊ายบายครับท่านผู้ชมจุ๊บๆ